การพิจารณาสี่ห้าอย่างนั้น ก็เรียกว่าทำงานตลอดเวลา แต่ว่าถ้าพิจารณาเรื่อยๆอย่างนั้น ในขณะจิตมันจะมีสภาวะอันที่เกิดขึ้นเอง โดยที่เราไม่ต้องปรุงแต่งอันนั้น มันเกิดความเบื่อ เบื่อในสังขารร่างกายของเรานี้ขึ้นมาเอง โดยที่เราไม่ต้องไปคิดนึกปรุงแต่งอะไรทั้งหมด ลักษณะที่เป็นอย่างนั้น ในภาวะที่กำลังพิจารณาอย่างนั้น มันจะเปลี่ยน เปลี่ยนหยุดจากการพิจารณา มาเกิดความเบื่อหน่าย และเกิดความสังเวชสลดใจในขณะนั้น นี่ จิตอันนั้นเปลี่ยน เมื่อเรารู้ตัวว่า จิตเปลี่ยน เกิดความสังเวชสลดใจอย่างนั้นแล้ว ก็ต้องถอยกลับไปพิจารณาอีก อย่าไปหยุด ถ้าหยุดแค่นั้น มันก็ไปพักสมาธิ ค้นลงไปอีก ค้นลงไปให้มาก จนกระทั่งจิตมันเดินอยู่อย่างนั้น นี่แหละ ไอ้ลักษณะท่านจึงเรียกว่า นิพพิทังวิรัชติ ที่มันเบื่อหน่ายอย่างนั้น นั่นมันเกิดนิพพิทาแล้ว จิตโดยธรรมชาติ มันเกิดเอง เพราะอาศัยเหตุที่เราเข้าไปค้นพินิจพิจารณาอย่างนั้น มันจึงเกิดนิพพิทา เรียกว่า เกิดความเบื่อหน่ายในร่างกายของเรา ในแบบท่านมีอันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย เจริญกรรมฐานมากๆเข้า แล้วก็เกิดธรรมะข้อหนึ่ง เรียกว่า อะไร หลวงตาก็จำไม่ได้ มาพิจารณาถึงความตายแล้ว เกิดอยากตาย จนไม่มีอันใดที่จะประมาณ ไม่มีสิ่งอะไรที่จะประมาณ อยากตายเหลือเกิน มันเกิดความสังเวชสลดใจอย่างนั้น ในสภาวะของจิต มันตกไปสภาวะอย่างนั้น แต่สภาวะอย่างนี้ยังไม่ใช่ว่าแน่นอน ค้นลงไปอีก จนกระทั่งมันหายลงไป หายจากสภาวะที่เกิดความเบื่อหน่ายอย่างนั้น มันเป็นสภาวะอันหนึ่ง ท่านจัดเป็น จัดเป็นอะไรไม่รู้ หลวงตาก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน ตำราไม่ค่อยได้ดู เมื่อมันพิจารณาแล้ว มันเกิดความเบื่อความหน่ายอย่างนั้น มันตกสภาวะอย่างนั้นของมัน เพราะมันก็เกิดจากความสงบนั่นเอง เมื่อกำลังของสติปัญญา มันเข้าไปค้นคว้าอย่างนั้น เมื่อค้นคว้าอย่างนั้น จนพอสมบูรณ์เต็มที่ ท่านก็เรียกว่า มัคคสมัคคี ธรรมชาติของจิต ก็ต้องถอนตัวกลับเข้ามา โดยธรรมชาติอย่างนั้นเอง โดยที่เรากำลังค้นคว้าพินิจพิจารณาอย่างนั้นลงไป ก็ขาดก็แยกจากกัน การค้นคว้าอย่างนั้น ก็หยุดลงในปัจจุบันทันด่วนอย่างนั้น พลึบทันทีลงไป แยกจากจิตเข้ามาตั้งตัวอยู่เฉย โดยมีความรู้เห็นชัดอยู่อย่างนั้น ใจนั้นไม่เจือปนไปด้วยอารมณ์ อยู่เป็นเอกเทศอันเดียวอย่างนั้น เฉย รู้อยู่อย่างนั้น แต่รู้อันนั้น ไม่มีกิริยาไป ไม่มีกิริยามา อยู่ตามสภาพอย่างนั้น นี่เรียกว่า มัคคสมัคคี อย่างนี้ถึงผล ผลคือความที่เข้าไปรู้ตามธรรมชาติ อันถีติธรรมอันนั้นเอง ท่านจึงตรัสว่า ญาณทัศนะ ในอทิตตปริยายสูตร ก็แสดงว่า นิพพิทังวิรัชติ วิราคาวิมุจจติ ก็คลายกำหนัดความยินดีในรูป วิมุตตสมิง มันก็เกิดญาณความรู้ขึ้น เกิดญาณความรู้เกิดขึ้นพร้อมในขณะนั้น เหมือนอย่างเราก็เหมือนกัน ถ้าเมื่อได้พิจารณาลงไปอย่างนั้นแล้ว มันไปเห็นชัดอย่างนั้น คือมันไปเห็นชัดอย่างนั้นจริงๆ เราก็ต้องเชื่อว่า ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์สอนมา โดยอย่างที่เราพิจารณาอย่างนี้ มันจะเห็นชัดอย่างนี้ แล้วมันจะสงสัยที่ไหน ก็ไม่สงสัย ความกังขา ความสงสัยในการปฏิบัติ เรียกว่าศีลวัตร นี่ในการปฏิบัติของเราอย่างนี้ หมดความสงสัยในเรื่องการทำสมาธิ วิจิกิจฉา ก็ไม่สงสัยเลย ศีลพัตตปรามาส ไม่ลูบคลำเลย ในข้อวัดปฏิบัติที่เรากระทำอย่างนี้ แล้วนั่นมันจะอะไรล่ะ มันถูกต้องตามธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า บุคคลผู้นั้นท่านก็แสดงแล้วว่า สุคติเป็นที่หวัง ถ้าเมื่อบำเพ็ญไปยังไม่ถึงที่สุดแห่งอาสวะ คือยังไม่หมดกิเลส ก็ต้องไปเกิดอีกเจ็ดชาติ คือได้สำเร็จบั้นต้นตั้งแต่พระโสดาขึ้นไปอย่างนี้เป็นต้น นี่แหละ เพราะฉะนั้น จึงว่าธรรมะที่พระองค์ทรงแสดง อาทิตตปริยายสูตร อนัตตลกนสูตรอย่างนี้ ก็แสดงอยู่ในตัวเรา แต่ทีนี้เราไม่ค้นคว้า ไม่พินิจพิจารณา มันก็ไม่เกิดขึ้น เพียงแต่ทำสมาธิให้ใจสงบอยู่เฉยๆอย่างนั้น ก็ยังดีอยู่ แต่ว่าต้องอาศัยการค้นคว้า พินิจพิจารณา เพราะการค้นคว้าพินิจพิจารณา มันถูกตามหลักที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส เมื่อคืนก่อนหลวงตาก็แสดงอยู่ว่า ปัญญาเป็นหน้าที่รอบรู้ในกองสังขาร เมื่อรอบรู้ในกองสังขาร ก็ต้องวางสังขารนั้น นั่นจึงเรียกว่าปัญญาแท้ ปัญญาอย่างคิดตามโลกตามสงสัย คิดอย่างสร้างโลกสร้างสงสาร อย่างนั้นไม่ใช่ปัญญา เป็นโลกิยปัญญา เป็นปัญญาอย่างเจือปนไปด้วยทุกข์ ไม่ใช่ปัญญาอย่างคำสอนพระพุทธเจ้า คำสอนพระพุทธเจ้า ปัญญาเมื่อรู้สิ่งนั้นแล้ว ก็ต้องทิ้งสิ่งนั้น ไม่จับสิ่งนั้น เหมือนบุคคลผู้ที่รู้จักว่า ไฟก็ไม่จับไฟ เปรียบเป็นอย่างเดียวกันอย่างนั้น ไม่กล้าเอามือไปแอบ เพราะมันร้อน เพราะลักษณะของอารมณ์ที่ปรุงขึ้นอย่างนั้น ถ้าเมื่อมีสติรู้แล้ว มันก็ต้องมี มันไม่เข้าไปจับ เพราะมันเห็น ทั้งเห็น ทั้งรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นโทษ มันก็ไม่เข้าไปจับเลย จิตของผู้ที่ปฏิบัติของท่านดีๆอย่างนั้นแล้ว มันไม่เข้าไปจับไปเกื้อ แต่ท่านจะเล่นก็ได้ เพราะท่านมีปัญญา ไฟท่านเอามาใช้ได้ ใช้ด้วยปัญญา เอามาหุงต้ม หุงแกงทำอะไรก็ได้ทั้งหมด เหมือนอย่างพวกเราที่มีความฉลาด ไม่เหมือนอย่างเด็ก เด็กที่ไม่รู้จักเดียงสา ก็จุดไฟมาเผาตัวเอง ร้องไห้จิตจิตจัดจัดขึ้น เหมือนกันอย่างนั้น เหมือนเราที่ยังไม่เคยประพฤติปฏิบัติ ยังไม่เข้าใจ ก็เข้าใจว่า อารมณ์เป็นสิ่งที่สนุกสนานร่าเริงเพลิดเพลิน ก็ไปยิ่งคิด ยิ่งนึก ยิ่งปรุง ยิ่งแต่ง ยิ่งเกิดความเสียอกเสียใจอะไรแล้ว ก็นึกถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้ เอามาเศร้าโศก กินไม่ได้นอนไม่หลับ นี่ ไม่เป็นอันกินอันนอน นอนก็นอนไม่หลับ นี่มันเป็นอย่างนั้น ใจมันไม่มีธรรมะ ไม่มีสิ่งที่ระงับดับความคิดอันนั้นเอง เพราะฉะนั้น การปฏิบัติที่เรามาปฏิบัติธรรมะ ก็ต้องการจะหาตัวจุดสำคัญอันใหญ่ อันนี้ที่ตัดหรือปลดเปลื้องใจของเรา ที่มันคิดวุ่นวายเดือดร้อนอยู่นั้น ตรงนี้เองเป็นจุดสำคัญ เพราะฉะนั้น ธรรมะแสดงพอย่อๆ พอเป็นแนวทางที่ท่านทั้งหลาย จะได้นำไปพิจารณาใคร่ครวญ หลวงตาขี้เกียจเทศนาน เอาเท่านี้พอย่อๆ แล้วต่อนั้นไป จะได้ทำสมาธิกัน เพราะฉะนั้น เมื่อท่านทั้งหลาย ได้สดับตรับฟังธรรมะดังได้แสดงบรรยายมานี้แล้ว สิ่งอันใดที่เกิดประโยชน์ หรือสิ่งที่มาใคร่ครวญดูแล้วว่า ชีวิตของเราเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน เพราะฉะนั้น อย่างท่านเทศอย่างนี้ ควรเอาไปพิจารณา และก็ไปปฏิบัติ อย่าไปนิ่งนอนอกนอนใจ วันเดือนคืนปีล่วงไปล่วงไป ท่านเปรียบเหมือนอย่างหูกที่ทออย่างนั้น มีแต่วันหน้าสั้นเข้าไปทุกที ชีวิตเราก็เหมือนกันอย่างนั้น มีแต่วันที่แตกดับลงไปเรื่อยๆ วันคืนล่วงไปล่วงไป นั่นแหละ มันคอยเวลาตายอยู่เสมอ เพราะฉะนั้น ยังมีชีวิตที่ดีอยู่อย่างนี้ ควรเร่งประพฤติปฏิบัติธรรมะ ให้มันเกิดขึ้นกับใจของเรา แล้วต่อนั้นก็จะบังเกิดความสุข ความเจริญงอกงามในศาสนธรรม คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังแสดงมาก็สมควรแก่กาลเวลา ต่อนั้นก็จะได้ทำความสงบ